หลังจากที่ได้นัดหมายกันในตอนกลางคืนว่าพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางกันในเวลาไม่เกิน ตี 5:15 น.แต่พอเอาเข้าจริงๆเราออกเดินทางกันเกือบจะ6 โมงเช้าเป้าหมายของเราในวันนี้คือวัดผาพยอมที่ตั้งอยู่ตำบลหนองสูงใต้อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารซึ่งจากคำบอกเล่าของเพื่อนที่เป็นคนในพื้นที่แล้วเราเลือกที่จะเดินทางในเส้นทางใหม่ตามคำแนะนำโดยไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไง โดยปกติแล้วคนทั่วไปก็จะขึ้นทางอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเส้นทางนั้นจะขับรถขึ้นไปจนถึงวัดแต่เนื่องจากเราไม่ใช่คนทั่วไปวันนี้จึงมาเส้นทางที่เพิ่งจะบุกเบิกใหม่ ที่ทั้งลื่นทั้งชันงานนี้เลอะยิ่งกว่ากันไปดำนาจากชื่อว่าผาพยอมแต่ดูจากทีมงานของเราแล้วต้องเรียกว่าผาพยามมากกว่า ก่อนที่จะถึงวัดด้านบนเราก็จะเจอกับต้นไม้ใหญ่ที่รากของมันโอบติดอยู่กับก้อนหินที่มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมลูกบาศก์สร้างความแปลกตาแปลกใจอยู่ไม่ใช่น้อยจนอดที่จะถ่ายรูปเก็บไว้ไม่ได้ ใกล้ๆกันก็จะมีถ้ำซึ่งผมคิดว่าถ้ำตรงนี้น่าจะเรียกว่าถ้ำผาพยอมซึ่งก็น่าจะเป็นที่มาของชื่อวัดผาพยอมนั่นเอง เดินขึ้นมาอีกเพียงเล็กน้อยเราก็มาถึงยังวัดผาพยอมวัดแห่งนี้ตั้งอยู่บนสุดของภูเขาลูกนี้ภายในวัดกำลังก่อสร้างพระพุทธรูปสีขาวขนาดใหญ่ซึ่งตอนที่เราไปยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนัก บรรยากาศของเช้าวันนี้มีหมอกปกคลุมไปทั่วบริเวณจนเราไม่สามารถมองเห็นวิวรอบๆวัดได้เลย เมื่อพระอาทิตย์ลอยขึ้นสูง สายลมก็พัดพาเอาสายหมอกให้ล่องลอยไป วิวสวยๆรอบๆวัดก็เริ่มปรากฏสู่สายตาชาวโลก เอ้ย ไม่สิ สายตาของชาวคณะเรา สีเขียวๆของทุ่งนาสลับกับสวนยางพารา ลักษณะของพื้นที่ของที่นี่เป็นที่ราบสลับกับภูเขา มองออกไปเห็นภูเจ้าก้อ และก็กังหันลมขนาดยักษ์ที่กำลังหมุนเล่นลมอยู่ เห็นแล้วก็อยากยกกังหันลมเอาไปปักไว้ที่บ้านสักตัว เอาไว้นอนดูเล่นๆเวลาที่มันหมุน วัดผาพยอมเป็นวัดที่กำลังพัฒนา มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม การเดินทางก็สะดวก ยกเว้นมาเส้นทางที่ผมมาก็อาจจะได้เหงื่อบ้าง แต่ก็ถือว่าได้ออกกำลังกายกันไปในตัว แต่เมื่อมาถึงแล้วก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่เหมือนกัน เมื่อลงมาจากวัดผาพยอมแล้ว เราก็แวะเติมพลังงานกันที่ไร่กังหันลม คาเฟ่สุดคูลกับวิวภูเขาและทุ่งข้าวสีเขียว ตั้งอยู่บ้านป่าแสด ตำบลบ้านเป้า อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร เป็นคาเฟ่อีกแห่งที่น่านั่ง แต่สำหรับผมแล้ว นั่งไม่พอมันต้องนอนด้วย เครื่องดื่มที่นี่รสชาติดี ราคาก็น่ารัก เหมาะกับคนอย่างผมที่มีงบประมาณจำกัด จุดสุดท้ายที่เราจะพาแวะไปชมในวันนี้ก็คือ น้ำตกตาดโตน น้ำตกแห่งนี้ตั้งอยู่ที่บ้านโนนยาง อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร เป็นน้ำตกที่ไม่ไกลจากถนนใหญ่ แวะเข้ามาเพียงไม่กี่ร้อยเมตร บรรยากาศร่มรื่นเหมาะกับทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ภายในก็จะมีร้านขายของเล็กๆอยู่ เผื่อใครที่ต้องการซื้อขนมและเครื่องดื่ม ถ้ามาในช่วงฤดูฝนน้ำก็จะเยอะแบบนี้ ใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะชมกันได้ อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหารแห่งนี้ ยังมีที่ให้เที่ยวชมอีกมากมาย ทั้งวัดวาอารามและธรรมชาติ รวมถึงวิถีชีวิตของชาวภูไทที่นี่ ไว้ผมมีโอกาสคงจะได้กลับมาเยี่ยมเยียนอีกครั้ง